มีหมู่บ้านหนึ่งทางภาคเหนือ ที่ทุกคนเรียกกันว่า บ้านปลายนาไฟโพง คืนหนึ่งมีคนเห็นแสงไฟสีส้มลอยขึ้นจากทุ่ง มันไม่ใช่ไฟจากฟ้า ไม่ใช่โคม แต่เป็นไฟจากวิญญาณที่หิว หญิงสาวในบ้านร้างหลังนั้นถูกของกินเข้า กลายเป็นผีโพงที่ต้องกินเลือดถึงจะอยู่ได้ คนที่พยายามสะกดกลับหายไป หมู่บ้านทั้งหมู่ถูกเผา และชื่อของมันถูกลบออกจากแผนที่ หลายสิบปีผ่านไป มีคนไปถ่ายรายการล่าท้าผีที่นั่น ไลฟ์สดทั้งประเทศเห็นแสงไฟโพงปรากฏจริง ก่อนกล้องดับและทุกคนหายไป ทุกวันนี้เวลาคืนเดือนดับ ชาวบ้านยังเห็นไฟสีส้มลอยขึ้นจากปลายนาเหมือนเดิม มีเสียงเด็กพูดเบาๆตามลมว่า ของมันยังไม่อิ่ม ถ้าคืนนี้คุณขับรถผ่านทุ่งนา แล้วเห็นแสงไฟลอยอยู่ไกลๆ อย่ามองนาน เพราะบางทีมันอาจกำลังมองกลับมา